ตอนนี้ต่ำเนี่ย
อืม ถ่ายแล้วค่ะ
10 10W40
อ่าฮะ
กับ 15W40 ดูค่าตัวเลขเนี่ยอาจจะนิดเดียวแต่2ตัวเนี้ยมันบอกถึงค่าความใสและความคล่องตัวในการทำงาน
อืม
รถที่เป็นพวกรถต้องการ speed หรือว่าออกตัวเร็วๆมีความลื่นสูงเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเลือกใช้
10W40
10W40 หรือ 5W40 อะไรเงี้ยคือตัวเลขตัวหน้าเนี่ยพยายามต่ำๆไว้เพราะว่ามันหมายถึงว่าน้ำมันมันมีการไหลเทที่สูง
ใช่ สิบ อ๋อ อือฮึ
ดูแค่นี้อาจจะแบบเหมือนกับ
ต่างกันนิดหน่อย
ต่างนิดหน่อยแต่ทีนี้โอเคนะครับทีนี้ตัวนี้จะเปรียบเทียบให้ดูอันนี้10นะครับเนี่ย
อ่าฮะสิบ
10นะ
ค่ะ
ตัวนี้ผมหมุนมาตรงนี้
สิบ
นะครับตรงนี้แล้วนะ
สิบกับ 15
ดูเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับเวลาว่า เนี่ยฮะจะเห็นชัดที่สุดเลยเห็นไหมครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะลงมาเร็วเห็นไหม
ลูก ใช่ใช่ อ๋อ
นะครับเอาอีกทีได้ตัวนี้นะครับกลับมา
โอเคโอเค
นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
อืม
มันบอกชัดเจนเลยนี่คือในอุณหภูมิปกติแล้วไม่มีเทคนิคช่วยเลย นะครับ
แล้วไอตัวข้างหลังนี่คืออะไรคะ
ไหนครับ
ตัวกลางนู่นค่ะ
ตัวกลาง
ใช่ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อน้ำมันเกียร์ครับ
อ๋อน้ำเกียร์
น้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะใสมันจะไม่มีเขาเรียกว่าค่าความหนืดจะน้อยเพราะว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะต้อง
อืม
ทำงานอยู่ในภาวะคล่องตัวดูนะครับน้ำมันเกียร์เนี่ยจะใส
อืม อืม
ใสมากดูนะมันจะเร็วเห็นไหมลงปี๊ดเลย
อ๋อเร็วกว่าทุกคนเลย
ครับครับเพราะฉะนั้นรถท่านใดนะครับที่เกียร์นะครับเวลาเข้าไปแล้วมันกระตุกอึกอึกอึกนะครับลองไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยพอใช้ไปแล้วมันจะหนืดมันจะมีค่าความสกปรกมันจะหนืดเพราะฉะนั้นต้องไป
อ๋อ
ใช้ flush ก่อนนะครับ flush easy flush ก็ได้
ฟลัดก็คือตัวล้างน้ำเกียร์
ครับครับล้างพวกคราบสกปรกที่มันติดยางเหนียวอะ
อืมใช้ล้างรถใหญ่รถเล็กได้ไหมคะรถเล็กก็มีล้างล้างด้วย
แล้วพวกเศษเหล็ก มีความจำเป็น
ความจำเป็นต้องล้างแต่ความจำเป็นตัวเกียร์มันเขาเรียกว่าตัวเกียร์ก็จะอยู่ในเครื่อง
ครับ ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับถ้าผู้ใช้รถทุกคนเนี่ยบางคนโอ้ไม่จำเป็นหรอกผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆเขาบอกว่าผมอาบน้ำบ่อยๆสะอาดไหมครับสะอาดครับก็แค่ล้างตัวครับแต่จริงๆแล้วท่านจำเป็นที่จะต้องใช้สบู่นะครับ
อืม สะอาด
อ่อนๆนะครับเพื่อที่ล้างคราบที่มันพวกคราบขี้ไคลหรือคราบไขมันที่มันติดอยู่ออกซะบ้างแต่ไม่ใช่ว่าล้างซะจนแบบละเอียดไม่ใช่ครับการ flush เนี่ยหมายถึงการใช้สบู่นะครับใช้สบู่แล้วการล้าง
อืม อ๋อ อืม
ใช้น้ำราดเนี่ยก็เหมือนใช้ เห็นไหมครับถ้าใช้
ใช้น้ำมันเครื่องธรรมดาน้ำราด
ใช้น้ำมันเครื่องเพราะฉะนั้นเอาดูอีกทีนะครับน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์เปรียบเทียบน้ำมันเครื่อง
อืม แล้วก็สิบบิว
นะครับ นี่เลยลงปรี๊ดเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ คือน้ำมันเกียร์ที่ดีก็ต้องเขาเรียกว่ามีความหนืดน้อย
ครับ ทีนี้ มันมีข้อเปรียบเทียบอยู่2ตัว เราจะเห็นนะครับว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยในท้องตลาดน้ำมันเครื่องรถยนต์เนี่ยนะครับมันจะใช้ 15W40
อืม
เพราะน้ำมันเครื่องยนต์เนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องมีค่าความหนืดหน่อยนะครับแต่สำหรับน้ำมันมอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวนี้เลยครับ
อืม
เพราะว่าน้ำเครื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันต้องการ
10W10
รอบมันจัด
speed ใช่ค่ะ
ครับปีถ้าเอาพวกนี้ไปเติมมอเตอร์ไซค์ก็ค่อนข้างจะอืดหน่อยแล้วมันจะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนการระบายความร้อน
แล้วบิ๊กไบค์นี่ใช้ตัวนี้เติมได้ไหมคะ
ถ้าบิ๊กไบค์มันเป็นพวกนี้พวกบิ๊กไบค์เนี่ยมันเข้าอยู่จัดอยู่ในข่ายพวกเครื่องยนต์รถยนต์แล้วครับยกเครื่องยนต์จากรถยนต์มาใส่
พอไหมคะ อ๋อ
ในมอเตอร์ไซค์แต่พวกประเภทแบบ ดูคาติหรือพวกไอ้สองสูบพวกนินจาพวกอะไรต่างๆที่มันแบบ speed บึ้นบึ้นบึ้นนั่นนะครับส่วนมากจะเป็นกลุ่มพวกนี้ครับ
อือฮึ อ๋อ
พวกนี้นะครับแต่ทีนี้ในขณะเดียวกันรถยนต์เนี่ย อันนี้คือน้ำมันเกียร์
อือฮึ
น้ำมันเกียร์อยู่นี่นะเนี่ยน้ำมันเกียร์ลงปื๊ดเลยเห็นไหม
อืม อืม ใช่ค่ะ
นะครับดูน้ำมันเครื่องรถยนต์นะมันจะลงช้า
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาไปซื้อน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรต่างๆนะครับประเภทเอามือจุ่มแล้วจับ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 แบบช่างนะฮะอันนั้นน่ะอย่าไป มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอันไหนคุณภาพดียังไง
อืม
นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็น ตัวนี้ผมสมัยเรียนอยู่ที่เยอรมันนะครับเนี่ยถือมานะครับ
อ๋อ อันนี้ถือมาจากอาจารย์ถือมาจากเยอรมันเลยเหรอคะ
ใช่ครับจากเยอรมันนี่
โอ้แต่มันเห็นชัดมากเลยนะคะเนี่ย
30 ปีแล้วครับ เนี่ยวันๆมานั่งดูแล้วค่อยๆนั่งมองลองมาหมดแล้วครับ
จริงๆพวกรถฮาร์เลย์ที่ใช้ 20W50 สำหรับเมืองไทยใช้ 15W40
มันหนืดไปครับมันหนืดไป
ก็น่าจะพอ 15W40
15W40 ก็พอแล้วครับเรายิ่งน้ำมัน EZI Lubritec นะครับมันจะมีพวกสารลดการเสียดสีนะฮะยิ่งมันจะช่วยทำให้เครื่องยนต์มันลดการเสียดสีมากขึ้นไอ้ที่มันร้อนนะครับหนึ่งมันร้อนจากเครื่องยนต์สองก็คือเหล็กมันถูกันนะ
เสียดสีกัน
รอบมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันขึ้นลงมันเร็วมากเพราะฉะนั้นการเสียดสีมันจะสูงเพราะฉะนั้นก็ ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ
ได้ค่ะ
คนที่เกิดมากับเครื่องยนต์กลไกนะครับ ตอนนี้อายุ58เพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องยนต์กลไก